ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง
ตามนั้นเลยค่ะ
ไม่พูดอย่างอื่นเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
น้องขาต้องบอกวันนี้สนุกหลายเรื่องแน่นอน
ค่ะ ใช่
คือแขกรับเชิญเนี่ยวันนี้พี่ได้รับการเป็นพิธีกรรับเชิญด้วยเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เหมาะกับพี่
เป็นเพื่อนสนิทพี่ด้วยคนหนึ่งใช่ไหม
ยุคนี้เลยพี่ต้องแต่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อต้อนรับเขาเลยอ่ะ
จริงเหรอเขาเป็นใครแม่แล้วมันจะสนุกยังไง
โอ้โหลูกเอ้ยไม่เห็นดวงหน้าหนิงแล้วพี่รู้สึกว่าไม่พอปากเขานะ
ทำไมอะ
โอ้เดี๋ยวหนูดูปากแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่สุดของที่สุด
ที่สุดของที่สุดเอ้ยแม่พูดมาขนาดนี้อาจจะเป็นใครไปดู VTR กันค่ะ
ตัวแม่มาแล้วนะยะโหน่งวสันต์ดารา LGBTQ ยุคบุกเบิกของเมืองไทย ตัวท็อปเลยจ้า วันนี้จะมาเปิดเผยเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงที่ยาวนานกว่า 40 ปี ลั่นชีวิตวัยเด็กเปรียบตัวเองเป็นเหมือนคุณหนูตัวน้อย แถมเจ้าตัวยังบอกอีกว่า ชาตินี้หมดศรัทธาเรื่องความรัก ปิดประตูใจไปได้เลยจ้า ยอมรับแบบชัดๆซื้อกินแบบสวยๆเลิศไหมล่ะจ๊ะคุณจ๋าพร้อมขอเคลียร์ข่าวเมาไม่รับงานเพราะขี้เกียจว้ายตายแล้ว รวยมากเผยคิดว่าตัวเองเป็นโรคจิต อายุมากจนเริ่ม anti-social ไปแล้วล่ะ อุ้ยเรื่องราวของคุณแม่แซ่บมากเลยจ้า ไม่ไหวละ ขอต้อนรับคุณแม่โหน่งวสันต์
ขอต้อนรับค่ะพี่โหน่งวสันต์นะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะอีบ้าอะไรฉันอ้าปาก
พี่โหน่ง อ้าวคุณแม่ใคร
มันเป็น character
อ๋อเหรอคะ
เขาเรียกว่ามันเป็นโลโก้ของพี่โหน่งอ่ะถ้าเป็นพี่โหน่ง
ยังไม่ครบค่ะ character นอกจากอ้าปากเลยต้องย่า
อ๋ออันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะแม่โหน่ง
อ้าปากแลบลิ้นปิ้นตา
อ้าปากแลบลิ้น
อันนี้เป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่โหน่งเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่
ค่ะ ทำไมไกล
พี่มันเป็นเรื่องของ social distancing เราจะต้องอยู่ห่างกันนะคะพี่โหน่งกับพี่เนี่ยอายุห่างกันประมาณ20 ปี
บ้า ไม่จริง
จริงๆ พี่โหน่ง70แล้วอ่ะ
ใครบอกฉันโกหก
เอางั้นเดี๋ยวจริงๆงั้นวันนี้จริงๆอยากรู้เหมือนกันอายุที่แท้จริงของพี่โหน่งคือ
นี่มันมีเรื่องก็เพิ่งไปถ่ายละครมาแล้วก็มีเด็กรุ่นหลานเนี่ยมันก็
ค่ะ
นั่งอยู่
คุณแม่
ก่อนที่จะเข้ากองคะ
กางแขนระวังนะฮะหัวนมแลบ
โอ๊ยผีคะไปแล้วเอาอวัยวะเพศโผล่ เด็กก็ แอะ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 ว่ามันก็มองหน้ากันงงพี่อายุเท่าไหร่ครับบอกฉันน่ะอายุ70แล้วอย่า
แล้วเด็กว่ายังไง
เดี๋ยวมันก็ตกใจ
แล้วเด็กเชื่อไหมคะ
เด็กไม่เชื่อ
แล้วจริงๆอายุเท่าไหร่
จริงๆแล้วอายุ60ค่ะ
60
ค่ะ
ท้วนๆนะฮะ
ไม่ท้วน
ไม่ท้วน60บวกบวกค่ะ
ไม่บวกลบ
นั่นเห็นไหมไม่ยอม
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ รู้จักกับพี่โหน่งวสันต์เนี่ยในฐานะนักแสดง LGBT เรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกของวงการบันูเทิงค่ะแม่
หน ให้ใช้คำว่า LGBT ยุค MBK Hall คือ LGBT มันจะมีหลายยุค อันนี้มันยุคเก่ามากค่ะตั้งแต่สมัย
ใช่ไหมคะ
MBK Hall ดังโด่งดัง
ก็คือถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะประมาณ 40 ปีที่แล้ว
40 ปีที่แล้ว
ใช่
แต่น้องหนิงเห็นไหมพี่โหน่งเนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์เขานะ
ทำไมเธอคุยกันเองแล้วไม่ให้ฉันคุยอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่านอกเหนือจากการอ้าปากแลบลิ้นและการแต่งตัวพี่โหน่งขาขอชมการแต่งตัวพี่นิดนึง
วันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องแต่งเป็นชุดราตรีหรืออะไรแล้วเจ๊ก็เป็นชุดเก่ามากครับตั้งแต่ นี่นะคะก็ไม่ได้ซื้อชุดใหม่เลยก็เอาชุดเก่าๆมาใส่หมดเลยค่ะ
นายขอ แบบโชว์นิดนึงเนี่ยถอดเสื้อคลุมนิดนึง
ปวดไม่ได้เห็นหัวนิปพูมันนิพูส
อ๋อ
วิ
อ๋อ
ว
แม่ ต้องบอกว่าอยู่วงการมัน
เพราะอะไร
คุณแม่
นี่พี่โหน่งเองเนี่ยอยู่วงการบันเทิงมาเอาใช้คำว่าง่ายๆว่ากว่า
หนูเอง
40 ปีแล้วล่ะรุ่นหนิงก็จะเริ่ม
ความจริงยังไม่ค่อยถึงอีกขาดไปอีกไม่กี่ปีอีกน้องก็ถามเราก็อยากว่าเราอยู่วงการเยอะๆเราก็เลยตอแหลไง
อ๋อ แต่เรียกได้ว่าเป็นการบุกเบิกจากการเล่นละครเวทียุคนั้น
ค่ะ
แตกต่างกับยุคนี้ยังไงคะแม่
ยุคนี้ไม่มีละครอ๋อยุคนี้ละครเวทียิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะตอนที่ดิฉันเล่นละครเวทีเป็นละครเวทีเล็กๆคุณ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินนี่นะคะก็ทราบดีเพราะว่าเธอก็อยู่ที่บนเทียนทองเธียเตอร์เหมือนกันค่ะเป็น
ค่ะ
ดิฉัน
บน
เล็กๆค่ะ
ทำฝ่ายเสื้อผ้ากับคุณก้องปิยะค่ะ
อ๋อตอนนั้นแม่ก็ยังไม่ได้มาเป็นพิธีกรเป็นดารา
ไม่ได้เป็นคนเบื้องหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่เห็นการแสดงของพี่โหน่งพี่โหน่งเนี่ยยุคแรกไม่ได้มีเฉพาะละครเวทีเรื่องแรกที่เข้าวงการเนี่ยเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะเมื่อ ปี330นะคะเรื่องเทพธิดาบาร์21ค่ะ
เทพธิดาบาร์21
ของหม่อมน้อย
เมื่อกี้ที่ตอนต้นที่แบบ ยิ้มยิ้มนะคะอย่างเงี้ยแต่งหน้าแต่งตาที่ใน
นี่ไงมี VTR ให้ดูด้วย
VTR เปิดนั่นนะคะตอนนี้เป็นฉากร้องบทเพลง กำกับโดยคุณยุทธนามุกดาสนิทค่ะแล้วก็หม่อมน้อยพันเทวนพหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเป็น คนทำ choreographer ค่ะ
อันนี้คือเรื่องแรกที่เข้าวงการบันเทิงใช่ไหมคะพี่โหน่ง
ค่ะ
ค่ะตกใจหมดค่ะคุณพี่
แล้วจริงไหมล่ะที่จริงๆหลายๆคนบอกว่า
จริงค่ะ
ยังค่ะเขายังไม่ได้ถาม
ยังค่ะแม่หนูยังไม่ได้ถาม หลายๆคนบอกว่าไม่ใช่แค่การเข้าวงการบันเทิงอย่างเดียวเป็นคนหนึ่งที่ได้เคยไปเล่นหนังฮอลลีวูดด้วยเป็นภาพยนตร์ดังเรื่องหนึ่ง
เล่นสองเรื่องแน่
เล่นเยอะ
สองเรื่องเลยเหรอคะเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องไส้งอนแต่น้องเขาหา VTR ไม่เจอเพราะมันเก่านานแล้วแล้วก็เรื่องแอร์อเมริกาค่ะแต่ว่ามันก็เป็นบทแค่เนี้ยบทถ้าแบบ ผงเสร็จผงอ่ะแต่ก็เขาก็ให้เกียรติเรามากนะเราถึงไม่แปลกใจว่าพวกดาราฮอลลีวูดทำไมก็ถึงลืมตัวค่ะแล้วเป็นเศษปลายนิ้วก้อยเศษธุลีพัสมาธุลีแผ่นพื้นดินเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังให้เกียรติเรามากเลย
ให้เกียรติยังไงคะพี่โหน่งเช่น
ยังไงคะ
ก็เช่นเวลาสมมติไปถ่ายทำที่จังหวัดระยองอย่างเงี้ยมีอยู่เรื่องหนึ่งก็เขาก็เอารถบัสมา60ที่นั่งแล้วก็เลาะที่นั่งเอาหมดเลยนะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เหลือที่นั่งที่เดียวแล้วบอกแล้วคนอื่นนะคุณไปคนเดียว
ให้ ให้นั่งคนเดียว
คนเดียวแล้วก็มีแอร์มี bus hostess มีห้องน้ำเข้าไปพอถึงปั๊บ นี่ที่พักของอยู่ริมชายหาดทะเลระยอง
ค่ะ
ติดทะเลเป็นวิวที่ดีที่สุดคุณมีแล้วก็คุณเดี๋ยวคุณเสร็จแล้วจะมีรถมารับคุณมาที่รถ
ค่ะ
trailer แต่งตัวส่วนตัวของคุณ
อ๋อ
แล้วทำไมมันจะไม่เหลิงกันล่ะมันก็เหลิงสิขนาด
แล้ว ออกกี่ฉากคะที่พี่พูดมาทั้งหมดได้ออกกี่ฉาก <laughs> ไม่ถึงฉาก
มันฉากครึ่ง
ฉากครึ่ง
แต่ก็เรียกว่าเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งเนอะที่มันน้อยคนมากที่จะได้มีโอกาสไปปรากฏอยู่บนงานฮอลลีวูดแบบนั้น
สนุก สนุก
ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะว่าความทรงจำของพี่โหน่งคือพี่เองเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นนักศึกษาได้มีโอกาสชมผลงานพี่โหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างชาติเนี่ยไส้ง่อนเองแอร์อเมริกาแล้วชื่นชมพี่โหน่งมากพี่โหน่งเก่งมากตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นนักศึกษาใช่ไหมคะ
ฉันรู้สึกว่าดิฉันมีความโด่งดังมาก
คุณดูไม่เป็นแบบนั้นเลยเขาขับรถอยู่น้องหนิงเขาขับรถเป็นรถจี๊ปอะเนาะเขาขับรถจี๊ปสีแดงเขาเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่นั่งรถตุ๊กๆอยู่นะเป็นนักศึกษาอุ้ยพอเห็นเป็นโหน่งวสันต์ดิฉันบอกว่าตุ๊กๆให้บิดเคี้ยนตามรถคุณโหน่งวสันต์ไปถึงปุ๊บเขาก็ทำตาแบบเละๆแบบอุ้ยอีนี่อะไรอะ
ชะนีไงชะนีมาขับตามรถฉันทำไมยะ
แล้วถ้าวันนั้นเป็นผู้ชายล่ะคะ
ฉันผู้ชายฉันก็เปิดประตูให้เขาขึ้นมา
แต่ดิฉันก็เรียกพี่คะพี่คะเขาก็ปลดกระเขาก็อะไรนะเลื่อนกระจกลงมา
ไม่มีตอนนั้นไม่มีรีโมทหมุนเอา
ก็นั่นนะเขาหมุนออกมาแล้วบอกหนูชอบพี่มากเลยค่ะหนูชอบพี่มากเลยค่ะเขาก็หันมามองปลายตานิดนึงนะ แต่พอเราเข้าวงการมาแล้วเท้าความให้ฟังว่าพี่จำอีชนีตัวที่มันโหนรถตุ๊กๆแล้วก็ชื่นชมพี่ได้ไหมคะ
จำได้ค่ะฉันชอบคนนี้มากตะโกนดังลั่นเลยกลางถนนเลย
ไหนพี่หน่งลองแสดงอาการอย่างของแม่ท็อปทำให้ดูหน่อยสิคะ
มันก็เลี้ยวไปแล้วมันก็หันเลี้ยวกลับมาแล้วหันแล้วก็ขายดวงก็หันกลับมา หนูชอบพี่มากแล้วมันก็ตะโกนบอกคนท้องถนนว่าฉันชอบคนนี้มากในใจเราก็คิดทำไมมึงไม่เป็นผู้ชายวะ
อ๋อ
คือพี่โหน่งเขาแบบการแสดงเขาต้องบอกว่ายุคนั้นน่ะประทับใจมากคือมันจะเป็นการเปลี่ยนยุคอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เป็นแบบการแสดงแบบสมัยก่อนนะคะของพี่โหน่งเขาเรียกเขาจะเล่นละครเล่นภาพยนตร์เขาจะเล่นเหมือนฝรั่งเล่นน่ะ
ค่ะ
เรา
หรืออะไร
อืม
ก็ไม่รู้เราว่าเราเล่นเป็นยังไงเราก็เล่นออกจากชีวิตของตัวเราเองเนาะเราก็อยากสนุกไงให้คนดูสนุกไงเราก็เล่นไปอย่างนั้นนะคะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
แต่
ค่ะ
ถามอย่างนี้ว่าอย่างสมัยก่อนนะคะอย่างสมัยก่อนเองเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปสัก40 ปีที่แล้วเนี่ยคือกรณีที่ความเข้าใจของ
ค่ะ หนูเหมือนจ้างหน้ากากหนูเหมือนเอเลี่ยนมากเลยอะ
เดี๋ยว แม่
<laughs> สวยไม่ได้ไม่สวยแต่มันสวย
โอเคใช่ไหมคะแม่คะโอเคนะคะ
สวยมากแต่แบบว่าเหมือนไม่ใช่เหมือนมนุษย์อวกาศมันอยู่นอกอะไรเงี้ย
เหมือนมนุษย์อวกาศ
มันปลอดภัยดี
หนูเลิศเลิศ
เดี๋ยวดูสิหนูคิดไม่ออกแล้วตะกี้หนูจะถามว่าอะไร
เมื่อ 40ปีที่แล้วเมื่อกี้น้องถาม
ต่อต่อ
อ๋อ หนูจะถามว่าอย่าง
อยู่ใน40 ปีมาแล้ว
40 ปีที่แล้วการเปิดกว้างของวงการบันเทิง
ฉันไม่ได้เปิดกว้างนะ
กับเพศที่3ใช่ไหม
ใช่กับ
ไม่เปิดกว้าง
LGBT
แล้วตอนนั้นเนี่ยพี่โหน่งสามารถอยู่ในวงการยังไงเพราะว่าเอาจริงๆวงการมันไม่ได้เปิดกว้างแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เปิดกว้างในการยอมรับเพศที่เรียกว่าเป็น LGBT
ไม่ได้เปิดกว้างแต่ก็ยอมรับพอสมควร แล้วเราก็เป็นคนโชคดีด้วยอาจจะเป็นบุคลิกหรือเป็นอะไรของเรานะทำให้คนเขาไม่ค่อยแอนตี้ไม่ค่อยแล้วก็
คนรักเขา
คนก็ค่อนข้างจะยอมรับในสิ่งที่เราแสดงออกไป
เมตตา
และทีนี้ก็ในยุคนั้นเนี่ยนะคะไอ้การที่จะมาเผยตัวว่าเป็นเพศที่สามเพศที่เบ่งเบนออกไปโดยตรงๆเนี่ยแม้กระทั่งไปเล่นหนังโฆษณาเขาก็ไม่ให้แสดงอาการออกเป็นเพศที่สามดิฉันก็ต้องไปเล่นเป็นใส่หน้ากากบ้างทาหน้ากากเป็นตัวตลกบ้างอะไรเลยซึ่ง ตอนนั้นยอมรับว่าเล่นหนังโฆษณาเยอะมากแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นเรา เพราะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราเพราะไม่อยากให้รู้ว่าเอาบุคคลเพศที่สาม มาเป็นคนที่โฆษณาสินค้านั้น
อึดอัดไหมคะที่แบบว่าเราไม่สามารถที่จะแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมา
ไม่อึดอัดค่ะพอเราเล่นเล่นเสร็จแล้วก็อ้าอย่างนี้เลยแล้วก็ออกเลย
ไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้พี่
ตะกี้นิปเปิล
กล้วยนม
โหน่
แนบ
พอออกมา
งเองเนี่ยพอตอนหลังๆเนี่ยก็เล่นภาพยนตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นชั้นผู้ชายนยะอันนี้ก็ชัดเจนเลยเนาะเพศเราต่างๆนานาแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกคะอ๋อนี่เทพธิดาบา21ก็ถือว่าชัดเจนนะเราเล่นเป็น
ค่ะ ค่ะ เทพธิดาบา 21 ก็เล่นหนังแล้วก็มาเป็นละครเวทีไงด้วยค่ะ
คือมันเป็นการแสดงออกของ LGBT แต่รูปลักษณ์ก็คือจะต้องเป็นนางโชว์
เลสเบี้ยนเกย์ transgender แล้วก็อะไร
yeah แต่มันจะต้องเป็นลักษณะของนางโชว์ใช่ไหมพี่โหน่ง
มานางโชว์เหมือนเขาไม่ใช่ drag queen เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขาว่าหาว่าเราสมัยก่อนมีเพื่อนที่แต่งผู้หญิงเยอะแล้วก็เป็นพวกที่ทำโชว์กันเยอะไงเราก็ชอบฟังเพลงดูหนังฝรั่งแล้วก็เอา
ค่ะ
character ในหนังบุคลิกอย่างนั้นมาเล่นแล้วก็ว่าไม่มีใครดูก็เล่นให้เพื่อนดูกันเอง
แต่เห็นบอกว่าพอเล่น
อันนั้นคือยุคแรกไงน้องหนิงอันนั้นคือยุคแรกก็จะเป็นลักษณะนี้
มีช่วงนี้เห็นบอกว่าเคยโดยห้ามบุคคลที่เบี่ยงเบนนะเพศออกอากาศ
แล้วก็จะออกทีวีนะคะเล่นละครอะไรๆต่างๆนานามาเริ่มยอมรับแล้วก็เป็นมีเป็นเพศที่3แต่มันมีอยู่ยุคหนึ่งพี่จำได้ไหมที่เขาออกประกาศว่าห้ามเพื่อนในวงการ
ก็เล่นบทผู้ชายเลย
LGBT สั่นคลอนมากก้องปิยะพี่โหน่งวสันต์พี่ต้อพี่แจ๋วสั่นสะเทือน
เห็นบอกว่ากบว.
ไม่ให้ออกทีว
สั่งห้ามไม่ให้ออกที
ใช่
ี
วีเลยเหรอคะ
ห้ามบุคคลที่มีบุคลิกเบี่ยงเบนทางเพศออกอากาศเลยก็มาห้ามหรือออกไอ้ในใดก็ตามห้ามแสดงบุคลิกอย่างนั้นออกมา
ก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าหลังจากนั้นเนี่ยที่บอกว่ามีการประกาศว่าห้ามแสดงบุคลิกการเบี่ยงเบนทางเพศไปออกเกมโชว์ไปอะไรพี่โหน่งเองต้องเล่นบทบาทเป็นผู้ชาย
แอปแมนแอปแมน
แมนๆเต็มตัวครับ
ใช่ก็มีพี่ต้อยเศรษฐาบอกโอ๊ยเขาไม่ให้เล่นมันเดี๋ยวเอาอาให้เล่นเป็นผู้ชายก็เป็นเรื่องฉันผู้ชายในยาก็เป็นตัวตามขุนช้าง
สวัสดีครับอย่างนั้นเหรอ
แล้วมันพูดได้ว่าไงบ้างครับ
ก็เลยเป็นผมครับโอ๊ยข้ารักเองเหลือเกินอีน้อยเอ้ยเองจะต้องเป็นเมียข้าข้าจะมอบความเป็นผัวให้แกเองแล้วก็ปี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 จนผู้หญิงท้อง
เดี๋ยวนี่คือบทจริงๆที่พี่โหน่งเล่นวันนั้นเหรอคะที่บอกว่าข้าจะมอบความเป็นผัวให้กับเองเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะมันเป็นสมัยก่อนไง
อ๋อ
สมัยนี้ก็ต้องสุภาพหน่อยผมจะมอบนามสกุลให้คุณชายครับไง
อ๋อ
พี่โหน่งคะแล้วตอนนั้นงานมันลดไหมพี่ที่แบบว่าเขากีดกันเพศที่3อะค่ะ
ไม่ลดงานก็
ไม่ลดเนาะ
งานไม่ลดก็ปกติเพราะว่า ดีมานของคนน่ะเขาก็ไม่ได้ลดลง
ใช่ คนยังต้องการแต่เวลาไปออกรายการเนี่ยเราก็จะพูดครับ
อีนี่มันไม่ใช่หวัดนี่ยันมันได้ติดกันง่าย
คุณแม่ไม่ต้องเป็นไบโพล่าอะไรนี่พวกคนกันเองทั้งนั้น
ๆยกมือ
ยกมือคือระหว่างที่สองแม่เถียงกันอยู่หนูขออนุญาตถามอะไรนิดนึง
อะไร
ได้
ได้ไหม
คะ
ค่ะ
หนูอยากให้พี่โหน่งอะแสดง
ส่วนตัวเหรอ
<laughs> แสดงเป็นผู้ชาย
ครับ
จีบพี่ท็อปว่าสมัยก่อนที่เวลา
โอ้ยมันท้องท็อปแหละคุณสวยกว่าอีท็อปมันเยอะเลยผมจะต้องการคุณแต่ผมกลัวผัวคุณเอาคนมายิงผม
มาทางนี้ค่ะทาง
ก็ได้นะ ก็ได้นะ
เขาได้ไหมทางนี้
มันก็เล่นละครเวทีเพียงว่าเล่นก็เล่นได้แต่คนจะยอมรับแล้วแบบว่าอีนี่แบบนะแอปแมนอย่างเงี้ย
เอาแต่วันนั้นเล่นไปคนยอมรับไหมกระแสตอบรับคนเขาเชื่อไหมว่า
แล้ว มันเป็นละครขามค่อนข้างจะแบบ comedy มันก็ มันกึ่งตลกกึ่งบ้าบ้าบ้าบออย่างเงี้ย
แล้วคนดูที่เขาดูพี่โหน่ง
อ้าว
อะไรแม่
ฉันเคยเล่นเป็นผู้หญิงด้วย
อะไรคะ
พี่เคยเล่นเป็นผู้หญิงเหรอ
ดื่มเหล้าให้น้องเขาฟัง
เล่นเป็นผู้หญิงยังไง
เลยเป็นผู้หญิงแล้วไม่รู้แล้วก็เล่นเป็นแต่งเป็นผู้หญิงทำงานเล่นเล่นเล่นเป็นตอนท้ายเรื่องบทออกมาว่าท้อง
เล่นบทเป็นผู้หญิงท้อง
ไม่เล่นไปธรรมดาแล้วก็มีไปจีบผู้ชายไปนู่นนี่พอตอนจบมามีบทว่าท้อง
พี่จำผิดหรือเปล่า
ไม่จริงๆเรื่องไอดินและกลิ่นไวน์
พี่ จริงเหรอ
โอ้
แล้วพี่โหน่งนี่นะเล่นละครทีวีด้วยกันนะน้องหนิงไม่รู้ว่ามีโอกาสหรือว่ามีประสบการณ์ไหมแต่ถ้าสนิทกันนะคะกล้องเนี่ยรับมาจากทางหลังน้องหนิงใช่ไหมแล้วรับหน้าพี่
อ่ะกล้องมาทางนี้
แล้วน้องหนิงเป็นพี่โหน่งเขาจะทำหน้าอย่างเงี้ยอ่ะดิฉันเนี่ยขออนุญาตนะอ่ะนี่เธอไอ้เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
สวัสดีมากเลยเธอมันจะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะอย่ามาใกล้
พี่ทำหน้าใส่ที่ต่างกล้องรับหน้าทางนี้นะแล้วก็เป็นหน้าพี่อ่ะ
อ่ะ
เนี่ยกล้องรับมาทางนู้นนะกล้องรับทางนู้นแต่ว่า
ฉันงงตัวของกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่ฉัน
พี่ทำหน้า ชีวิตจริงเหมือนกล้องอยู่ทางนู้น
มีคนอยู่นู่น
แต่หนูว่าเล่นกับพี่อยู่แล้วพี่ทำหน้าอย่างหนูยังไง
กล้องรับตอนนี้เธออ้อกล้องถ่ายหน้าเธออยู่เฮ้ยแต่เธอก็พูดเธอพูดไปสิฉันพูดเสร็จแล้ว
อันนี้ถ่ายให้ดูว่าเบื้องหลัง เสร็จหรือยัง
เสร็จไปแล้ว
ไม่พี่ชอบทำหน้าหลอกแบบแหละ เราพูดบทของเราอยู่อย่างเงี้ยแกก็จะทำหน้าหลอก
แล้วก็ด่า
อ๋อหนูเข้าใจแล้วเดี๋ยวนี่ขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะ
โอ้ยงงอีบ้า
นี่ขออนุญาตอธิบายคือระหว่างที่เราเล่น
อีประสาท
ก็กล้องอยู่ตรงนี้
เถียงกันอย่างเงี้ยสองคนพี่ท็อปพี่โหน่งถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วกล้องมันก็จะต้องรับทั้งพี่ท็อปพี่โหน่งแต่พอบท dialogue ที่พี่ท็อปต้องพูดแล้วต้องมีสมาธิดีๆพี่โหน่งก็จะทำท่าเหมือนให้พี่ท็อปเล่นแล้วหลุดถูกไหมแล้วทำยังไงคะ
ถูก ทำให้ดูสิพี่
ก็บอกว่า
อย่างเงี้ย
แล้วยังไงแล้วตัวเองหลุดไหม
หลุดสิ แต่ก่อนนั้นหลุดกันหมดเลยก่อน
ก็ต้องถ่ายใหม่
อันนี้คือแกล้งแต่อันที่ไม่ได้แกล้งก็มีเล่นก็เล่นสมมติว่าเล่นกับพี่ท็อปไงไปอยู่เรื่องนึงจำได้เลยก็เล่นเล่นเล่นมาคุณท็อปก็
ค่ะ
<laughs> บอกเป็นไร
หัวเราะละครเวที
เขาไม่เล่นแล้วเขามามองนะพี่หน้าเหมือนแรปเตอร์ใน Jurassic Park
เล่นไม่ได้
นี่ห่า
โอ้ยเอายี่ว่ามาคุยถึงเรื่องความรักของพี่โหน่งบ้างดีกว่า
ค่ะไม่มีความรักแล้วค่ะผู้ชายอะไรก็มีมาก็เอาหมดเลย
ถามสาบานพี่ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีคู่เลย
มีแฟน
มีไหมอยู่กันกี่ปีฮะ
แต่ว่าเราไม่ชอบมีความรักอย่างนั้นไง
ไม่แล้วทำไมตอนนั้นวัยนั้นนะที่พี่มีแฟนที่มีคู่เป็นอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อุ้ยแก่แล้ว
แก่แล้ว
40แล้ว
อยู่กันเป็นแบบอยู่ใช้ชีวิตคู่กันเลยเหรอะคะ
ไม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจะอย่างคนบางคนก็ต่างอยู่บ้านกันสิ
อ๋อแต่ว่ารักกัน
ไม่ได้รักหรอกสร้างเรื่องขึ้นมาเอง ฉันก็ไม่ได้รักเขาเขาก็ไม่รู้รักฉันหรือเปล่า
อ่ะ งั้นหนูถามอย่างนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่โหน่งเองอ่ะดูเหมือนแบบว่าจะอาจจะเป็นแบบว่าด้วย character อาจจะแบบเวลาเห็นผู้ชายเห็นอะไรเงี้ยก็อาจจะอีอะอีอะคนนู้นหล่อคนนี้หล่อแต่จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงเป็นคนที่ไม่ศรัทธาเรื่องความรักเราไม่เชื่อว่าความรักจะมีจริง
ตอนต้นยังไม่รู้ตัว
ค่ะ
ตอนหลังก็อ่ะ ไอ้ความรักโดยดุนดุนลุ้นลุ้นจนลุ้นล้วนของมันเนี่ยเป็นความดีงามความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามประเสริฐแต่เมื่อมันผ่านเข้ามาในตัวของมนุษย์ซึ่งมีกิเลสปะปนอยู่เนี่ยมันก็ถูกไอ้ตาข่ายของกิเลสนะกลั่นกรองออกไปให้เกิดเป็นความเห็นแก่ตัวความหึงหวงความต้องการจะครอบครองไว้คนเดียวความงอนความไม่ชอบใจความต้องการที่จะให้เข้ามาเอาใจตัวเองคนเดียวไอ้สิ่งที่ผ่านออกมาจากกิเลสของมนุษย์เนี่ยทำให้ความรักมันแปรออกไปไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่เราก็เห็นใน
ค่ะ
นี่พูดง่ายๆเหมือนว่านึกว่าจะรักกันโรแมนติกสุดท้ายเราต้องเปย์เขา
โทรทัศน์เลยในหนัง มันไม่ได้เชิงเปย์อย่างนั้นแน่นี่สิคะ
เปย์ไหมพี่เคยเปย์ผู้ชายไหม
ไม่เคยเปย์ค่ะเป็นแต่ผู้ชาย
สาบาน
ฉันเนี่ยนะคะตั้งใจจะซื้อผู้ชายแต่ผู้ชายไม่ขายฉันเลยต้องขายแทน
คือ
ไม่
ชอบไหม
แล้วจริงเหรอคะพี่โหน่งที่พี่โหน่งบอกว่า
นนนี่ชอบไหม
ไม่
เขาพยายามจะถามเลยนะพี่เคยซื้อผู้ชายไหมคะฉันก็นึกว่านี่มาจับกูเข้าเครื่องจับเท็จทำไมเยอะฉันไปผิดตรงไหนตกลงแกก็พูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยเลยมันก็ทุบโต๊ะตกลงเคยซื้อไหมคะเนี่ย ฉันก็ หนูมันล่อแหลมอย่าให้พี่ตอบเลย
ไม่คือจริงๆแล้วสรุปเนี่ยเพราะว่าชีวิตเคยอกหักแล้วไม่สมหวังนี่
อกหักคือแบบว่าไม่สมหวังในรักใช่ไหมไปรักเขาแล้วเขาไม่รักเราหรือรักแล้วเขาทิ้งแต่ถ้าไปจีบกันแล้วเขารักเรางั้นแล้วไปทิ้งทีหลังก็ไม่เรียกว่าอกหักสิ
ไม่สมหวังในรัก คือ
ไม่
ความจริงเราตีความหมายของคำว่าอกหักนี่ผิดกันไปมากเลยนะอกหักคือไป แล้วเขาไม่รักเขาไม่เล่นด้วยนั่นคืออกหัก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขามาเล่นด้วย ตกล่องป่องชิ้นกันแล้วปับปับปับปิดปิดปับปุ๊บแล้วเนี่ยจะมาอกหักแล้วตอนนั้นก็เลิกกันไปใช่ไหมโอ้ก็ไม่เรียกว่าอกหัก
ก็คือ เขาไม่ได้อกหักในเรื่องการถูกทำให้ผิดหวังต่อตัวบุคคลแต่เขาผิดหวังจากการความรักที่มันแบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
ค่ะ
ฉันสร้างฉากเลยดูในหนังนะเปิดเข้ามาเป็นดอกไม้เต็มห้องฉันก็ทำอย่างนั้น นั่งเครื่องบินไปหาผู้ชาย ที่ต่างประเทศฉันก็ทำแบบเรียนแบบในหนังทุกอย่างตอนต้นๆก็ดีแล้วเพราะอีกฝ่ายเขาก็เล่นด้วยไงไปมามันก็ไม่ใช่อย่างในหนังอ่ะเพราะว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดเอาไว้
ไม่เหมือนยังไงผู้ชายมันไม่ชงกาแฟให้กินหรือผู้ชายมันไม่ทำอะไรให้พี่แบบในหนัง
มันก็ต้องมีชีวิตมีความคิดมีไอ้โลกของเขามีอะไรของเขาบ้างใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้เหมือนในหนังที่เราเคยดูหรือละครที่เราเคยดูเราก็เลยบอก เลิกกันนะคบกันเป็นเพื่อนนะ
พี่โหน่งเขาเป็นคนอยู่กับโลกจินตนาการมากกว่าอยู่กับโลกพวกเราเขาคือโหน่งอวกาศ
อีบ้าอย่าจัก
นี่ไงคุณผู้ชมมันเลยเป็นปัญหาว่าหลังๆที่เราไม่เห็นพี่โหน่งหรือแม่โหน่งของพวกเราเนี่ยออกทีวีเพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นโรคจิต เขาบอกแบบนั้นว่าพี่อย่าติดต่อพี่ไปทำงานเลยพี่ไม่ทำงานพี่เป็นโรคจิตพี่ไม่อยากเจอคนอ่ะตอนนี้เนี่ย
เร็วเร็วเร็วเหรอ
มันเหตุการณ์อย่างนั้นมันจริงหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อนแล้วเรามาสัมภาษณ์กันช่วงหน้า
พี่ก็อยากรู้
หนูก็อยากรู้เหมือนกันนะแม่นะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาคุยแซ่บกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ตลกใช่ไหม
กลับมาคุยแซ่บโชว์นะคะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมไม่เห็นพี่โหน่งเลยเราก็ได้ฟังจากปากพี่โหน่งนะคะในโดยเฉพาะทีมงานเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่รับงานพี่โหน่งพูดเอาเองเลยนะบอกว่าพี่เองไม่ค่อยอยากรับงานเพราะว่าเป็นโรคจิต
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
จริงเหรอพี่พี่ได้พูดคำนี้ไหมคะ
จริงเหรอ อันนี้คือหนูว่าไม่ได้พูดเองนะแม่
อันนี้ก็พอน้องก็คนมาคุยแล้วก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วอะเราเจอคนเป็นร้อยเป็นพันในชีวิตจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากเจอแล้วเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าอึดอัดเวลาเข้าไปนะชื่อไหมว่าไม่ได้ดูก็ไม่ได้เข้าโรงหนังมา30-40 ปีแล้วเพราะว่าไม่เข้าไปแล้วเห็นเป็นคนเยอะๆแล้วจะหายใจไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ใช้คำว่าอย่างนี้เขาเป็นโรค anti-social
เป็น antisocial เป็นอาการหนึ่งของหนังเข้าลิฟต์นี่นะเราจะกั้นหายใจ แล้วก็เคยแต่งหน้ามาเองตลอดชีวิตนี้เพราะว่าพอนั่งแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าแล้วเราจะต้องกั้นหายใจเราก็จะอึดอัดมาก
อึดอัดเขาจะอึดอัดเวลาที่มัน
พอ ไป search ดูในเน็ตนะก็เป็นอาการหนึ่งของ
ค่ะ
antisocial
เอาแล้วอย่างโดยปกติอะพี่โหน่งเองก็จะมาเจอผู้คนทำงานในวงการบันเทิงแล้วพออยู่ๆหายตัวไปอะไม่เหงาไม่คิดถึงเหรอ
มันก็ไม่ได้เชิงหามันก็มีงานบ้างแต่ว่าถ้าอันไหนไม่สนิทไม่คุ้นเคยไม่รู้สึกว่าเราให้ฟรีให้อิสระแล้วมากๆในต่องานที่เราต้องรับเราก็ไม่เอา
เขาเป็นอย่างนี้คือพี่หน่งไปเขาก็จะเหมือนกับเขาเหมือนกับบุคลิกเนี่ย open เปิดสนุกสนานแต่ข้างในเขาจะมีความสันโดษ
แต่ปิดจริงๆแล้วปิด
เป็นคนปิดบางทีนัดกองไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ย้ายกองแล้วก็มาแล้วไม่ตามนัดพี่หน่งกลับบ้านไปเลย
เอ๊ะแสดงว่าวันนี้รายการเรานี่ได้เกียรติมากๆเลยนะที่ คุยกับพี่โหน่งจนพี่โหน่งยอมมารายการเราอะ
ใช่ค่ะ
พี่หน่ง อยากรู้จริงๆเอ๊ะอาการนี้มันเป็นก่อนมีโรคโควิดหรือพี่เป็นมาตอนที่เขามีโควิดแล้ว
เป็นมาตั้งนานเป็นมาตั้ง20 กว่าปีแล้วโอ้
เป็นนิสัยอะเนาะโอ
เป็นมาตอน้แล้วนาน20 ปีได้แล้วก็ไม่ชอบคบคนแล้วก็ไม่ได้เล่นโซเชียลนะไม่มี Facebook ไม่มี
ไอจี
Instagram มีแต่ไลน์ก็ไว้ทำงาน
เอาแล้วตามข่าวอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าพี่เองอะพอเริ่มแบบว่าอายุเยอะขึ้นบอกขี้เกียจทำงานฉันไม่อยากทำงานละอันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
อันนี้มันอยู่ที่ตนมันมีอยู่วันหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็ทำไมไม่งานไม่เห็นงานยังเนื่องจากรับงานน้อยลงเพราะว่าเราเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
โอ๊ยขี้เกียจนะคะก็ตอบไปแค่นี้ ก็เป็นก็ตีความไปว่าขี้เกียจรับงาน
พี่หน่องแล้วอย่างนี้มันกระทบรายได้เราไหมคะถ้าเกิดว่าเราจะขี้เกียจรับงาน
หยุดอย่ามาพูดเรื่องรายได้กับฉันคนอย่างฉัน
นี่ไงมหาเศรษฐีเศรษฐินี
บ้าฉันไม่ได้พูดสักคำพูดเอง
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่โหน่งไม่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วบอกไม่อยากเจอคนไม่อยากอะไรแล้วแต่ละวันน่ะ เราใช้จ่ายยังไง
ก็เอาเงินใช้อ่ะ
ค่ะแม่
ฮะ
ไม่ใช่อ๋อแปลว่า
อ๋อรายได้เข้ามาเหรอคือ
ใช่ รายได้เข้ามา
สมัยก่อนก็ทำงานมาเยอะมากเลยไงก็เราก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะฮะก็เก็บตังค์เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ได้ฟุ่มเฟือย
นะคะเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปใช้แบรนด์เนมหรือใช้อะไรอย่างเงี้ยไปต่างประเทศก็ไม่ชอบไปไม่ชอบขึ้นเครื่องบินไปนั่งเครื่องบินแล้วจะขาดใจตาย
อืม
อืม
แล้วกระโดดลงมาก็ไม่ได้
อ่
ใช่ไหม
พี่โหน่ง
า
ตอนนี้หนูมองดูพี่ยังแข็งแรง
ไม่ต้องมามองฉัน
มองดูมันจริงๆไม่ได้มองพอดีมันเข้ามาตรงปลายหางตา
เออเออ
แต่อยากถามว่าพี่นะมองชีวิตบั้นปลายตัวเองไว้อย่างไรบ้าง plan ยังไงคะ ไม่ลอง
<laughs> คำตอบของดิฉันน้องทีมงานที่มาสัมภาษณ์ถูกใจมากในอนาคตพอจะ70แล้วดิฉันจะผ่าตัดแปลงเพศแล้วหาสามีเป็นชาวต่างชาติเป็นท่านแบรอนพาดิฉันไปอยู่ในปราสาทตอนเช้ามาดิฉันก็นั่งจิบไวน์ตอนกลางวันฉันก็จิบไวน์ตอนกลางคืนฉันก็จิบไวน์พอก่อนนอนฉันก็ตาย
คุณแม่ หนูว่าก่อนที่คุณแม่จะผ่าแปลงเพศอะเราต้องผ่าหน้าก่อนไม่70บาลอนที่ไหนแม่จะมาดู
ใช่ไหมว่าจะเอาเครื่องเพศมาไว้ที่หน้าฉันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เราต้องทำให้หน้าตึงก่อนไง
ไม่ต้องละค่ะแค่นี้ก็หลงไหลไฟได้ปืนกันหมดแล้วก็ชมว่าฉันเซ็กซี่มีเสน่ห์
โอ้
อ๋อ วันนี้ต้องขอบคุณนะที่แบบว่าเอาค่ะแม่ค่ะแม่แม่
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะทำไมไม่มันเหมาะกับหนูมากกว่าเพราะมันเป็นสีเข้ากับชุดหนูมากเลยฉันเป็นคนมอบให้เธอเองคุณหญิงคะขอบคุณมากและขอบคุณรายการคุยแซ่บโชว์ขอบคุณคุณท็อปขอบคุณคุณส้มนะคะที่เชิญดิฉันมาในรายการนี้
เป็นดอกไม้จากที่ไหนคะคุณ
ดอกไม้จากกิฟต์ฟลาเวอร์นะคะ
แล้วดิฉันคิดว่าสีส้ม
ค่ะ
Old Rose นี่มันเหมาะสมกับชุดคุณหนิงมากขอมอบให้คุณหนิงค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค่ะ
แม่คะ เดี๋ยวอันนั้นของขวัญจากกิฟ
อย่ามอบให้หนูนะคะ
อย่ามอบให้
พี่ต้องรับไว้เองค่ะ
อันนี้นะคะจากโซดาปรินติ้งนะคะมอบเป็นที่ระลึกให้กับพี่โหน่งนะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่โหน่งมากๆที่มาสร้างสีสันรอยยิ้มแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกันใน
แล้วสวยมากเลย
ค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ด้วยอันนี้ให้พี่โหน่งนะคะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ะ
ขอบคุณค่
มากพี่โหน่ง
ค่
ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะกองไว้ตรงนั้นเถอะ
ะ
ค่ะคุณผู้ชม
ฮ่า ดูรายการคุยแซ่บโชว์แล้วฮะถ้าชอบใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุยแซ่บโชว์มาหาคุณ